ห้าสิบปี
อยู่ในวงการมาอันนี้ สี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ ถ้าถามว่าหนังเรื่องไหนภูมิใจที่สุดคงหนีไม่พ้นบ้านผีปอบค่ะ คุณแม่เขาเล่นมาตั้งแต่ภาคสองนะคะ ต่อเนื่องไปจนถึงภาค สิบสาม ค่ะ แถมกลายเป็น character ภาพจำให้ผู้คนได้รู้จักนักแสดงอาวุโสท่านนี้ค่ะ แม่หน่อย ณัฐนี สิทธิสมานนะคะ รับบทปอบหยิบค่ะ จากภาพยนตร์เรื่องบ้านผีปอบ จนได้กลายเป็นสัญลักษณ์ซีรีส์ภาพยนตร์เรื่องบ้านผีปอบไปเลยนะคะนอกจากนั้นค่ะ บทปอบหยิบยังลุยวงการบันเทิงมาตลอดค่ะ โดยไปปรากฏตัวนะคะ อยู่ในภาพยนตร์แนวเดียวกันอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนกำจัดปอบ ปลุกผีมาจี้ปอบ และสยองก้อยส์ค่ะ จนได้รับฉายาเจ้าแม่ผีปอบไปแล้วนะคะ บทนี้ต้องคุณแม่เท่านั้นค่ะ คือไปดูได้จาก เอฟ ซี รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ เขามาขอถ่ายภาพกับแม่หน่อย พร้อมกับทำท่าปอบหยิบนี่แหละค่ะ นี่เป็นภาพตอนที่ออกอีเวนต์ค่ะคุณผู้ชม เป็นงานแถลงข่าวนะคะ งานมหกรรมหนังสือระดับชาติ ครั้งที่ ยี่สิบเก้า แล้วค่ะ ปีนี้มาในธีมผีไทยนั่นเองค่ะ ก็ไม่พลาดมีผีปอบแน่นอนนะคะ ซึ่งตัวแม่หน่อยเองเนี่ยเป็นสายที่ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วค่ะ แล้วก็อ่านได้ทุกแนว อ่านทุกอย่างจนเป็นนิสัยตั้งแต่เด็กเลยนะคะ หนังสือได้หลายแนว ส่วนงานแสดงก็เล่นมาหลายเรื่องค่ะ ถามว่าภาพยนตร์แนวผีตลกยังขายได้หรือเปล่า ไปฟังเสียงแม่หน่อยกันไหมคะ แม่หน่อยบอกว่ายังขายได้นะ มองว่าเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งนั่นแหละค่ะ
ก็บางทีก็ไม่ได้มามีผีน่ากลัวทุกเรื่องใช่ไหมคะ มีขำๆแล้วบางทีก็มีเกร็ดความรู้ซึ่งบางทีเราอาจจะไม่รู้โอ้แบบนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ความรู้นะ มันคงไม่ได้ fix อะไรหรอกมั้งเพราะว่าแล้วแต่ว่าเขาจะทำไปทางแนวไหนมากกว่า เนาะ ไอ้อย่างของเราเนี่ยก็คืออย่างผู้กำกับเขาคิดอะไรมาเราก็เล่นตามนั้นเราเป็นนักแสดงก็ต้องตาม นี่ก็ยังมีนะคะก็อย่างปอบแคสอะไรต่ออะไรก็ยังเล่นค่ะ แต่อาจจะเป็นอะไรสั้นๆอะไรเล่นค่ะเล่น
แม้จะวัย เจ็ดสิบหก ปีแล้วค่ะ ตอนนี้แต่ว่าร่างกายไหวอยู่นะคะ พร้อมแสดงละครแล้วก็ยังมีให้ติดตามกันได้เรื่อยๆ ไม่ขาดค่ะ นอกจากงานละครเนี่ยล่าสุดก็ได้ร่วมไปทำปอบแคสนะคะ เป็นอะไรใหม่ๆค่ะ ที่นักแสดงอาวุโสอย่างแม่หน่อยเองก็ต้องปรับตัวกันไปค่ะ